ข้อสอบการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะฮะข้อสอบการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับข้อหนึ่งนะครับข้อใดคือองค์ประกอบของการวางแผนอัตรากำลังก็กำลังบุคคลที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ใช่การคาดการณ์กำลังบุคคลในอนาคตก็ใช่แผนวางกำลังคนก็ใช่เพราะนั้นถูกทุกข้อเนาะข้อสองโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนเท่าไรให้มีผู้ช่วยผู้บริหารหนึ่งคนนะครับผู้ช่วยผู้บริหารหนึ่งคนก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานบริหารเนาะถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนนะครับสี่สิบคนลงมาอันนี้ถ้าผู้บริหารเกษียณก็ไม่ได้เนาะสี่สิบคนลงมาผอ.เกษียณก็หมดสิทธิ์นะครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้แต่ก็ไม่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนแปลงระเบียบไหมแต่ถ้าสี่สิบเอ็ดขึ้นไปสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าคนอันนี้จะได้ผอ.หนึ่งนะรองผอ.นะครับไม่ได้ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยสิบเก้าอันนี้ได้นี่ผอ.อันนี้รองผอ.อันนี้ได้หนึ่งอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้จะได้หนึ่งได้ได้ผอ.หนึ่งได้รองผอ.หนึ่งถ้าเจ็ดร้อยยี่สิบถึงหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้านะครับจะได้ผอ.หนึ่งได้รองผอ.สองถ้า หนึ่งพันแปดสิบ นะถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้ผอ.หนึ่งได้รองสามถ้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะขึ้นไปก็ได้ผอ.หนึ่งได้รองครบสี่ฝ่ายเพราะฉะนั้นข้อนี้อยู่ในผู้ช่วยผู้บริหารใช่ไหมครับก็อยู่ในตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอ๋อตรงนี้ต้องร้อยต้องร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบกอไก่นะครับร้อยยี่สิบถึงร้อยเจ็ดสิบเก้าตรงนี้ต้องร้อยยี่สิบโทษทีร้อยยี่สิบข้อสามข้อใดต่อไปนี้คือประโยชน์ของการวางแผนอัตรากำลังของประโยชน์การวางประโยชน์ของการวางแผนอัตรากำลังใช่ไหมครับนำไปใช้ในการวางแผนกำหนดจำนวนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโอเคถูกต้องนำไปใช้ในการสับเปลี่ยนโยกย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ใช่นำไปใช้ในการวางแผนการผลิตการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ใช่เพราะนั้นถูกทุกข้อเนาะข้อสี่นะครับข้อใดคือองค์ประกอบของตำแหน่งองค์ประกอบของตำแหน่งองค์ประกอบของตำแหน่งจะมีด้วยกันสามประการใช่ไหมครับจะมีด้วยกันสามประการก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบหรืองานที่ต้องปฏิบัติคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งแล้วก็ค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานเพราะนั้นถูกทุกข้อนะครับนี่คือองค์ประกอบของตำแหน่งนะครับข้อห้านะครับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีกี่ประเภทตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีสามประเภทเนาะนะครับมีสามประเภทก็คือประเภทกประเภทขและก็ประเภทคนะครับก็อยู่ในมาตราที่สามสิบแปดนะครับมาตราสามสิบแปดกไก่ขไข่คควายนะครับกไก่ก็คือผู้สอนใช่ไหมครับผู้สอนขไข่ก็ผู้บริหารสถานศึกษากับผู้บริหารการศึกษาส่วนคควายก็คือบุคลากรทางการศึกษา อื่นนะครับอย่าลืมคำว่าอื่นบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะฮะผู้สอนขอไข่ก็ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ผู้บริหารการศึกษาขอควายก็บุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ ข้อหกตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนดไว้ในมาตราใดข้อนี้ง่ายมาตราสามสิบแปดเนาะข้อเจ็ดข้อใดไม่ใช่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาตราสามสิบแปดกไก่ข้อใดไม่ใช่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาตราสามสิบแปดกไก่เนาะสำหรับมาตราสามสิบแปดกไก่ก็มีครูผู้ช่วยครูอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็ศาสตราจารย์ใช่ไหมครับศึกษานิเทศไม่มีผู้ช่วยก็วงเล็บหนึ่งครูก็วงเล็บสองผู้ช่วยศาสตราจารย์อันนี้จะวงเล็บสี่วงเล็บสามก็อาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์วงเล็บห้าก็รองศาสตราจารย์นะครับส่วนวงเล็บหกก็ศาสตราจารย์โอเคนะครับตามนี้ข้อแปดนะครับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในข้อใดที่ไม่ได้กำหนดไว้ในมาตราสามสิบแปดขอไข่มาตราสามสิบแปดขอไข่ใช่ไหมมาตราสามสิบแปดขอไข่ก็ประกอบไปด้วยมาตราสามสิบแปดขอไข่เนี่ยตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาใช่ไหมครับก็จะมีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยอันนี้วงเล็บหนึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาก็วงเล็บสองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็วงเล็บสามนะส่วนวงเล็บสี่ก็ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่วนวงเล็บห้าก็คือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กกสกำหนดนะครับส่วนรองเลขาสปทไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่มีนะงองูนะครับไม่ได้กำหนดไว้ในมาตราสามสิบแปดขอไข่นะครับข้อเก้าตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในข้อใดที่ไม่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษครูครูก็มีครูก็มีชำนาญการนะครับมีชำนาญการพิเศษใช่ไหมครับมีเชี่ยวชาญแล้วก็มีเชี่ยวชาญพิเศษถูกไหมผู้อำนวยการก็มีผู้อำนวยการชำนาญการผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญก็มีเชี่ยวชาญพิเศษก็มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็จะมีชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษเพราะนั้นคอควายนะครับไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับส่วนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็จะมีเชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษนะครับข้อสิบนะครับการประเมินวิทยาฐานะให้ประเมินครอบคลุมสามด้านข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องการประเมินวิทยาฐานะใช่ไหมครับการประเมินวิทยาฐานะก็ประเมินจากมาตรฐานวิชาชีพประเมินสามด้านใช่ไหมครับประเมินสามด้านก็มีเรื่องของการประเมินวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพอันนี้ประเมินประเมินความรู้ความสามารถประเมินผลการปฏิบัติงานประเมินแต่ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอันนี้ไม่ไม่ได้ระบุไว้นะครับไม่ได้ระบุไว้เป็นคำหลอกนะครับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอันนี้เป็นคำหลอกข้อสิบเอ็ดนะครับครูปฐมวัยจะต้องมีจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนข้อใดครูปฐมวัยใช่ไหมครับครูปฐมวัยครูปฐมวัยก็ต้องสอนนะครับต้องสอนเนี่ยหกชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับหกชั่วโมงต่อสัปดาห์ส่วนประถมกับมัธยมก็สิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ข้อสิบสองครูประถมต้องมีจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางตามข้อใดก็สิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ครูมัธยมจะต้องมีจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนตามข้อใดอันนี้ก็คือสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับส่วนข้อสิบสามข้อใด กล่าวถึงประเด็นในการประเมินผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องด้านการจัดการเรียนการสอนใช่ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนใช่ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพใช่แต่ด้านการด้านคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพอันนี้ไม่ใช่นะครับคือประเด็นในเรื่องของการประเมินผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะการปฏิบัติหน้าที่นะซึ่งการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันไปประเมินอีกไปประเมินอีกที่หนึ่งไปประเมินอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่จะเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการบริหารชั้นเรียนการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพซึ่งตรงนี้ต้องอ่านโจทย์ดีๆว่าเขาถามเรื่องของการประเมินผลเรื่องอะไรอันนี้เรื่องของการปฏิบัติการสอนนะครับข้อสิบสี่บุคคลใดเป็นผู้ประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของครูในสถานศึกษาในทุกวิทยาฐานะข้อนี้ก็ง่ายนะครับก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับผอ.ข้อสิบห้าข้อใดมีอำนาจในการอนุมัติให้บุคคลมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการและก็ชำนาญการพิเศษก็คืออกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับแล้วก็มาเป็นกสจ แล้วก็มาเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับนะฮะข้อสิบหกกรณีใดต่อไปนี้ห้ามมิให้เบิกจ่ายเงินวิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามระเบียบของกกสเอ่อไม่ให้เบิกเงินวิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยนะฮะถูกสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนอันนี้ก็ไม่สามารถเบิกได้นะครับถูกสั่งให้ไปประจำในส่วนราชการหรือไปอยู่ที่สำนักงานเขตเป็นการชั่วคราวก็ไม่ได้เช่นเดียวกันถูกพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นถูกทุกข้อนะครับไม่มีสิทธิ์ได้เบิกการใช้จ่ายเงินวิทยาฐานะข้อสิบเจ็ดคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหมายถึงข้อใดข้อนี้ก็ง่ายก็คือกคสใช่ไหมครับเพราะนั้นก็คือคณะชื่อเต็มก็คือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่ากคสนั่นเองนะครับข้อสิบแปดตามคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ปัจจุบันกกสมีจำนวนกี่คนกกสมีจำนวนกกสชอบวาเลนไทน์ชอบวาเลนไทน์เพราะนั้นก็สิบสี่คนกกสชอบวาเลนไทน์คุรุสภาหนึ่งโหลข้อสิบเก้าใครเป็นประธานกกสตามคำสั่งดังกล่าวใครเป็นประธานกกสตามคำสั่งดังกล่าวก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานกกสข้อยี่สิบกรรมการโดยตำแหน่งในกกสมีจำนวนเท่าใดกรรมการโดยตำแหน่งในกกสมีจำนวนเก้าคนเก้าคนแต่แปดตำแหน่งนะครับเก้าคนแต่แปดตำแหน่งเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยสองคนคือตำแหน่งเดียวแต่สองคนตำแหน่งเดียวแต่สองคนข้อยี่สิบเอ็ดกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกกสมีจำนวนเท่าใดมีจำนวนสามคนมีจำนวนสามคนสามคนนั้นก็จะประกอบไปด้วยการบริหารบุคคลด้านทรัพยากรบุคคลการบริหารด้านทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษานะครับแล้วก็ด้านกฎหมายคนศึกษากฎหมายนะครับข้อยี่สิบสองใครเป็นผู้แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกกสคนที่แต่งตั้งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองซึ่งเป็นประธานประธานกกสนะครับประธานกกสข้อยี่ สิบสาม ข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติทั่วไปของผู้ซึ่งจะเข้ารับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ใช่นะเอ่อมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์อันนี้ใช่เนาะไม่เป็นบุคคลล้มละลายอันนี้ก็ใช่ไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวอันนี้ไม่ใช่ถึงแม้จะมีหนี้สินล้นพ้นตัวแต่ไม่ได้เป็นบุคคลล้มละลายก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ไม่เคยต้องโทษจำคุกโอเคอันนี้ใช่นะครับข้อ ยี่สิบสี่ กฎกคสว่าด้วยโรคของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวนกี่โรคมีจำนวนห้าโรคข้อใดกล่าวผิดมีจำนวนห้าโรคข้อใดกล่าวผิดโรคเรื้อนในระยะติดต่ออันนี้จริงๆก็ถูกนะแต่มันถูกไม่ทั้งหมดหรือในระยะเป็นที่น่ารังเกียจต่อสังคมเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมนะครับวัณโรคในระยะติดต่อถูกโรคเท้าช้างจริงๆโรคเท้าช้างไม่ตรงนี้มันไม่ถูกเท่าไหร่นะในระยะติดต่อมันไม่ใช่ในระยะติดต่อสิโรคเท้าช้างในระยะเดี๋ยวโทษทีในระยะที่ปรากฏอาการนะครับในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจต่อสังคมใช่ไหมครับในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมเพราะนี้คอควายเนาะโรคพิษสุราเรื้อรังโอเคถูกนะครับข้อ ยี่สิบห้า ผู้ที่เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาตรา สามสิบ ต้องมีอายุเท่าใดต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์แต่อย่างที่บอกบอกแล้วนะครับว่ามันจะแยกออกเป็นสองอ่า สองลักษณะนะฮะสองก็คือคำว่าข้าราชการครูกับบุคลากรทางการศึกษานะครับถ้าข้าราชการครูก็จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะไปติดเรื่องของใบประกอบนะครับตามพรบสภาครูเนาะแต่อันนี้ สิบแปด ปีได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ได้ข้อ ยี่สิบหก ตามคำสั่งคสชที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ กำหนดให้ใครเป็นผู้มีอำนาจในการดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเอ่อข้อนี้ก็คือตามคำสั่งของคสชเนี่ยกคสนะครับข้อ ยี่สิบเจ็ด ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดไว้ในมาตราใดกำหนดไว้ในมาตราที่ ห้าสิบสาม ก็คือผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นะครับอันนั้นก็แล้วก็ต้องไปดูในว่าใครเป็นใครใครเป็นคนมีอำนาจตรงนั้นนะครับ ยี่สิบแปด ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งใดที่ไม่ต้องนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งที่ต้องนำกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งก็คือตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษเนาะเชี่ยวชาญพิเศษข้อ ยี่สิบเก้า ผู้ใดมีอำนาจสั่งบรรจุข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษสังกัดสปทสังกัดสปทก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเลขากปทโดยอนุมัติกกสนะครับข้อ สามสิบ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคือใครอ่ะข้อนี้ง่ายก็คือผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ใช่ไหมครับก็คือผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งรองผอ.เขตผู้นั้นก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยอนุมัติกกสข้อ สามสิบเอ็ด ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งครูวิทยาฐานะชำนาญการในสถานศึกษาคือข้อใดอ่าครูคนนี้ครูคนนี้มีวิทยาฐานะชำนาญการถ้าชำนาญการก็ต้องเป็นแปลว่ามีวิทยาฐานะเนาะก็คือต้องเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยความเห็นชอบของอกคสเขตพื้นที่การศึกษา สามสิบสอง ใครเป็นผู้มีอำนาจสั่งสั่งบรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาโดยความเห็นชอบของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเนาะสามสิบสามก็ใครเป็นคนมีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการโรงเรียนเนาะก็ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยความเห็นชอบของอกสเขตพื้นที่การศึกษาข้อสามสิบสี่ใครเป็นคนมีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยความเห็นชอบของอกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับต่อไปข้อสามสิบห้าให้มีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูเนี่ยเป็นระยะเวลาตามข้อใดอ่ะข้อนี้ก็ง่ายเป็นระยะเวลาสองปีคืออย่างนี้เนาะมันจะไม่มีคำว่าไม่น้อยกว่าหรือภายในไม่มีนะเป็นเวลาสองปีเลยนะครับเป็นเวลาอันนี้ต้องระวังช้อยหลอกนะครับคำหลอกเป็นเวลาสองปีคือไม่ได้มีคำว่าไม่น้อยกว่าภายในอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะสามสิบหกปัจจุบันในการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยให้ประเมินตามข้อใดก็ประเมินทุกๆหกเดือนสี่ครั้งใช่ไหมครับทุกๆหกเดือนสี่ครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งที่สองไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบครั้งที่สามกับครั้งที่สี่นะไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบข้อสามสิบเจ็ดคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มมีจำนวนเท่าใดมีจำนวนสามคนมีจำนวนสามคนข้อสามสิบแปดปัจจุบันใครเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มก็คือผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะครับผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามต้องตอบอันนี้นะไม่ใช่ไปตอบผอ.อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไปตอบผอ.เขตก็ไม่ได้นะครับต้องตอบผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะครับข้อสามสิบเก้าผู้ใดเป็นประธานกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มก็แน่นอนครับผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับผอ.สี่สิบข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มคณะกรรมการมีสามคนเนาะมีผอ.เป็นประธานนะครับหรือผอ.จะมอบให้ใครก็ได้มอบให้รองมอบอะไรก็แล้วแต่อ่าแล้วก็มีครูครูเป็นกรรมการแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒินอกสถานศึกษานะครับผู้ทรงก็เป็นกรรมการเพราะนั้นข้อนี้คณะกรรมการสถานศึกษาไม่ใช่เนาะไม่เกี่ยวนะครับข้อสี่สิบเอ็ดนะครับปัจจุบันใครมีอำนาจในการอนุมัติให้ครูผู้ช่วยที่ผ่านการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มแล้วดำรงตำแหน่งครูก็คือผู้มีอำนาจในการอนุมัติครูผู้ช่วยให้ผ่านเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มใช่ไหมก็คืออกกสเขตพื้นที่การศึกษาคือมันคนละอย่างกับการสั่งบรรจุและแต่งตั้งนะครับสั่งบรรจุและแต่งตั้งอันนี้มันต่างหากนะครับมันคนละอย่างกันอันนี้จะเป็นผอ.โดยความเห็นชอบของอกกสเช่นเดียวกันแต่อันนี้อำนาจในการอนุมัติให้ผ่านนะครับอนุมัติให้ผ่านแล้วมาลงตำแหน่งครูข้อสี่สิบ สิบสอง ในระหว่างเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยสามารถนับวันลาคลอดบุตรลาป่วยซึ่งต้องรักษาตัวเป็นเวลานานลาป่วยเพราะประสบอันตรายในขณะปฏิบัติราชการตามหน้าที่หรือลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลรวมเป็นระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มได้ไม่เกินกี่วันอ่าได้ไม่เกินกี่วันข้อนี้ง่ายเก้าสิบวันข้อ สี่สิบเอ็ด การย้ายของครูผู้ช่วยมีกี่กรณีการย้ายของครูผู้สอนมีสามกรณีใช่ไหมครับมีกรณีปกติมีกรณีย้ายกรณีพิเศษแล้วก็ย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับเพื่อประโยชน์ของทางราชการข้อ สี่สิบสี่ ข้อใดไม่ใช่ประเภทของการย้ายครูผู้สอน <laughs> ครูผู้สอนของครูผู้สอนก็จะมีย้ายกรณีปกติย้ายกรณีพิเศษย้ายเพื่อความเหมาะสมและประโยชน์ของทางราชการย้ายกรณีเหตุพิเศษไม่มีนะไม่มีข้อ สี่สิบห้า ข้อใดคือคุณสมบัติของครูผู้สอนในการขอย้ายกรณีปกติขอย้ายกรณีปกติปฏิบัติงานในตำแหน่งครูในสถานศึกษาปัจจุบันติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนอ่ะถูกต้องไม่ใช่สองปีนะแต่ถ้าแต่ถ้าในช้อยมันเขียนว่าสองปีก็ตอบสองปีไปไม่เป็นไรแต่ถ้าในช้อยมันมีทั้งสองปีกับยี่สิบสี่เดือนตอบยี่สิบสี่เดือนมันจะบอกไงล่ะว่าเป็นภาษากฎหมายอะนะบางทีเขาก็หลอกกันมาอย่างเงี้ยนะฮะไม่อยู่ในระหว่างการลาศึกษาต่อเต็มเวลาโอเคใช่กรณีย้ายสับเปลี่ยนต้องมีอายุราชการเหลือไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่เดือนใช่นะก็คือถ้าอายุห้าสิบแปดเนี่ยย้ายสับเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะนั้นถูกทุกข้อนะครับข้อสี่สิบหกใครเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาอนุมัติการย้ายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาใครเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติการย้ายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาอ๋อข้อนี้โอเคง่ายอกกสเขตพื้นที่การศึกษาครับข้อ สี่สิบเจ็ด ครูผู้สอนได้รับการพิจารณาย้ายแล้วต้องรายงานตัวเข้าปฏิบัติหน้าที่ไปยังสถานศึกษาแห่งใหม่ภายในกี่วันนับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วัน สี่สิบแปด การย้ายผู้บริหารสถานศึกษามีกี่กรณีก็เหมือนกันครับเหมือนกับครูผู้สอนแหละเหมือนกับครูผู้สอนเลยนะครับก็คือสามกรณีปกติกรณีพิเศษเพื่อความเหมาะสมเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับข้อ สี่สิบเก้า ข้อใดไม่ใช่ประเภทของการย้ายของผู้บริหารสถานศึกษากรณีปกติใช่กรณีพิเศษใช่ย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการใช่กรณีเหตุพิเศษไม่ใช่ข้อ ห้าสิบ ข้อใดไม่ใช่ประเภทของการย้ายผู้บริหารสถานศึกษากรณีปกติกรณีปกติใช่ไหมนะครับก็ดูการย้ายเพื่อไปอยู่ร่วมกับคู่สมรสใช่ย้ายเพื่อดูแลบิดามารดาใช่ย้ายเพื่อกลับภูมิลำเนาก็ใช่แต่ย้ายติดตามคู่สมรสไม่ใช่ย้ายการติดตามคู่สมรสต้องลาต้องใช้การลาการลาลาติดตามคู่สมรสมีนะลาติดตามคู่สมรสได้นะครับแต่ย้ายเนี่ยย้ายเขาเรียกว่าย้ายเพื่ออยู่ร่วมกับคู่สมรสเนี่ยเป็นภาษากฎหมายนะย้ายเพื่ออยู่ร่วมกับคู่สมรสนะครับ